ก็มาต่อกับเรื่อง Battle Fancy นะครับ วันนี้จะมาลงตอนที่ 19-24 นะครับ ก็ขอโทษด้วยที่สัปดาห์ที่แล้วไม่ได้ลงนะครับ งั้นก็ไปเริ่มชมคลิปกันเลยครับ ก็ขอบคุณเพจผู้แปลด้วยครับผม เพจอยากแปลแล้วจะทำไมอ่ะ สามารถไปติดตามเพจได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ งั้นก็ไปเริ่มชมคลิปกันเลยครับ Battle Fancy บทที่ 19 แกโรลุสคิง ตายซะ กระสุนโค้งงั้นเหรอ เขาวัดระยะได้ด้วยเหรอ เขาบังคับให้หยุดกระทันหัน รู้สึกว่าแอร์เลอร์จะได้รับบาดเจ็บจากการหยุดตัวเองเมื่อกี้เลย ขวานลมกด เขามีความโกรธขนาดนี้ เขายังจะควบคุมมันได้อีกงั้นเหรอ ฆ่ามันเลย ฆ่ามันเลย เป็นไปได้ยังไงกัน เขาสามารถยิงด้ามขวานทั้งสองด้านได้ยังไงกัน เขาอาจจะหลบขวานได้นะ แต่เขาไม่สามารถหลบการโจมตีที่แท้จริงของแอร์เลอร์ได้หรอก ทำไมเขาถึงหยุดการโจมตีล่ะ นายถึงขีดจำกัดของนายแล้วใช่ไหมล่ะ ฉันเสียใจกับเรื่องนี้ด้วย เย้ Victory ทำไมแอร์เลอร์ถึงหยุดการโจมตีเมื่อกี้ล่ะ ไม่จริงน่า ผมได้ย้อนกลับดูแล้วตอนที่ The Gallarus King การที่แอร์เลอร์ทำลงไปนั้นเสียเปล่าทั้งหมด การโจมตีของแอร์เลอร์ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บทีละเล็กทีละน้อย จนไม่มีใครสังเกตจนทำให้การโจมตีครั้งสุดท้ายเขานั้นขยับไม่ได้ คนคนนั้นเป็นทั้งนักแม่นปืนและยังเป็นนักต่อสู้ด้วยการเคลื่อนไหวแบบคลื่นอีก The Gallarus King เขาเป็นคนที่น่ากลัวจริงๆ บทที่ 20 ตั้งแต่ตอนที่ 20 ไปนะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษครับผม ถ้าใครอยากอ่านภาษาไทยก็ไปอ่านในเพจได้เลยนะครับ พี่หวังจง ดูนี่สิ ดูนี่สิ มีข่าวใหญ่ ใครจะคิดว่า The Gallarus King จะชนะแรงค์ฮีโร่ได้อย่างง่ายดาย เขาเป็นคนที่เก่งจริงๆนั่นแหละ ตอนนี้นักสู้ระดับสูงๆหลายๆคนได้เขียนและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการต่อสู้ของเขาอีกด้วย และนี่ผู้คนได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการต่อสู้กับแอโร่อีกด้วย สามารถทำวิธีการเคลื่อนไหวแบบคลื่นในตำนานได้คืออะไรกัน ฉันควรจะทำให้เรื่องนี้มันเล็กลงได้ไม่บานปลาย จริงเหรอ เขาแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอ หวังจง อเมเลีย ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน เกิดอะไรขึ้นเหรอ ได้เรียบร้อยแล้ว คลับของเราได้ห้องแล้ว ว้าว ห้องใหญ่มากเลย แถมห้องนี้ยังมีห้องเอาไว้ฝึกอีกห้องหนึ่งด้วย ฮ่าฮ่า ฉันดีใจนะที่พวกคุณชอบ ที่จริงแล้วห้องนี้เป็นห้องของคลับแบ็คโรด มันเป็นห้องที่เอาไว้ขยายคลับของเราเมื่อมีคนเข้าคลับเรามากขึ้น แต่เราจะให้ห้องนี้กับ The Art Ball Club และนี่เป็นวิธีที่ดีที่เราจะได้มีส่วนร่วมกับคนอื่นๆด้วยกัน ฮ่าฮ่า ฉันรู้ว่าเธอให้ที่นี่กับพวกเราเพื่อที่จะได้เห็นหน้าฉันบ่อยๆใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม รุ่นพี่คงตอบกับหมาดงว่าใช่ถูกไหมครับ นั้นขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ฮ่าฮ่า บ้าเหรอ แล้วเรายังไม่ได้เป็นอะไรกันด้วย นั้นเรามาเริ่มทำงานกันได้แล้ว เริ่มจากการย้ายของก่อน มาดง นายยังน่ารำคาญเหมือนเดิม เข้าใจแล้วครับประธาน เรื่องย้ายสิ่งต่างๆ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผมเอง เขายังทำตัวเหมือนเด็กๆ เวลานี้ใครโทรมาแล้วเนี่ย ว่าไงลูกพี่ลูกน้องของฉัน เธออยู่ในไทจินเหรอ เธอควรจะกลับไปที่อินเฟอร์เนอร์ซิตี้ บางทีเราอาจจะได้เข้าร่วมทีมและเข้า CHF ด้วยกัน ฮ่าฮ่า พอดีผู้ปกครองอยู่ที่ไทจิน ไม่ต้องพูดถึงเรื่องนั้นอีกแล้ว ฉันก็แค่จะโทรมาบอกว่าฉันจะไป OP แล้วเท่านั้นแหละ เฮ้ นั่นสมาชิกครอบครัวของมิมิเหรอ ฉันควรจะทักทายด้วยไหมเนี่ย เงียบหน้าหมาดง ครั้งหน้าถ้าหากว่างก็มาเชียร์ฉันด้วยละกัน ว้าว นั่นสมบัติเหรอ เฮ้ สมบัติอะไรกันหมาดง นายต้องการจะจบความสัมพันธ์ตรงนี้ใช่ไหม ไม่ไม่ไม่ ฉันอธิบายได้มิมิ ณ มหาลัยอินเฟอร์เนอร์ซิตี้ โอ้โอ้โอ้ มันใกล้จะเริ่มแล้ว พวกนายกำลังทำอะไรกัน รองกัปตันมาริโอ เรากำลังดู OP ของควีนอยู่ ที่ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของนาย มายืนตรงนี้เพื่อ ไปหาที่อยู่ตรงนู้นไป เวทีอารีนา ทั้งคู่กำลังลงสนาม จากมหาลัยอินเฟอร์เนอร์ซิตี้ ชามี่ โอ้ พวกเรากำลังรอคุณอยู่ ราชินีชามี่ เฮ้ ฉันชอบบรรยากาศแบบนี้นะ ฝ่ายตรงข้ามนักดาบทองคำแบ็คลี่ เริ่มได้ บทที่ 21 จบแล้วเหรอ เพียงแค่นี้เหรอ แอร์เลอร์ ทำไมนายอ่อนแอจัง กัปตัน ชามี่เพิ่งจะเริ่มต่อสู้ อะไรนะ นั้นไปดูกันเถอะ ฮิฮิฮิ เอาอีก เอาอีก สนุกมาก นี่แหละเขาเรียกว่าการต่อสู้ที่แท้จริง ใช่ใช่ ขยับแบบนั้นแหละครับ ถ้าหากเธอโจมตีฉันมั่วแบบนี้ เธอโจมตีฉันไม่โดนแน่ เก็บพลังของเธอไว้เถอะ ถึงแม้การยิงของชามี่จะทรงพลัง แต่ทักษะของเธอเหมาะกับการต่อสู้แบบทีมมากกว่า ทำไมเธอถึงเลือกการดวลตัวต่อตัวล่ะ ทักษะแอคซินเคลื่อนที่3เท่า รับไปซะ ฮิ นายถูกหลอกแล้ว ฉันกำลังรอสิ่งนี้อยู่เลย อะไรน่ะ bye bye ฉันไม่คิดว่าการโจมตีนั้นจะทำให้มองไม่เห็น การใช้ปืนของเธอเป็นเหมือนค้อนเพื่อการโจมตีระยะประชิดมันช่างน่าทึ่งมาก queen ของเราอยู่ยงคงกระพัน Long live the Queen ฉันจะตามหลังไม่ได้แล้ว ฉันจะต้องฝึกซ้อมและพัฒนาลูกเล่นใหม่ๆ หลังจากที่ฉันกลับไปแล้วล่ะสิ ระบบ Winner ชามี่ ฮิฮิฮิถึงฉันจะมีหน้าอกขนาดใหญ่ แต่ฉันก็มีไหวพริบที่จะทำให้พวกนายกลัวฉัน บทที่ 22 นั่นแหละเป็นสิ่งที่ถูกต้องอเมเลีย ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเป็น assassin บางครั้งการซ่อนตัวในที่ซับซ้อนนั้นสำคัญกว่าความเร็ว ฉันเข้าใจแล้วพี่หวังจง เมื่อพูดถึงเรื่องนี้แล้ว เบลเลนก็ต้องต้านการโจมตีและป้องกันไม่ให้ล้มได้ด้วย ผมเข้าใจแล้วครับรุ่นพี่ ผมจะฝึกอย่างหนัก หวังจง ฉันกำลังตามหาอยู่เลย อย่าลืมว่าเรากำลังจะไปแคมป์ฝึกกันสัปดาห์หน้า อเมเลียกับเบลเลนก็จะไปด้วยใช่ไหม งั้นก็เตรียมตัวล่วงหน้าไว้ให้ดี แน่นอนขอบคุณสำหรับคำเตือนนะครับ คุณสกาเลต งั้นฉันไปก่อนละ ว้าว พี่หวังจงกำลังจะได้รับความหลงใหลอีกครั้งแล้ว มีเวลาไม่มากแล้วสำหรับการไปแคมป์ ถ้าไป OP ในเวลานี้จะสามารถพบศัตรูประเภทซุ่มโจมตีได้หรือเปล่า ระบบ เวที ป่า ฝ่ายตรงข้าม สุ่ม อาวุธ สุ่ม การจับคู่สำเร็จ ฝ่ายตรงข้าม แฮงอิงโกส เฮ้เฮ้เฮ้วันนี้ฉันจะเป็นคนสั่งสอนนายเอง หืม มันสุ่มอาวุธอะไรของมัน อาวุธนี้ดูเหมือนอาวุธขว้างธรรมดาธรรมดา แต่ฉันรู้สึกทั้ง5นิ้วมีความลึกลับอะไรบางอย่าง อาวุธนี้น่าสนใจดีนี่ ฮ่าฮ่าฮ่าดูเหมือนเดอะแกลรุสคิงวันนี้จะจบลงแล้วล่ะ เขาอยู่ในเวทีที่เป็นป่า ซึ่งได้เปรียบกับฝ่ายตรงข้ามมาก เขาจะไหวเหรอ แถมยังได้อาวุธแปลกๆอีก เฮ้ ฉันไม่สนใจนายหรอกว่านายจะได้อาวุธอะไร เขาหลบมันได้ยังไงกัน เขาหลบได้ยังไงกัน พวกเขาร่วมมือกันหรือเปล่า โอ้ เมื่อเทียบกับการฝึกกับซิมบ้า ในสถานที่ที่เป็นทะเลวิญญาณ การโจมตีแบบนี้ไม่มีผลกับเราเลย และในตอนนี้ ฉันจะขว้างวงล้อหมุนอันนี้ ไปหาแฮงอิงโกส นั่นเป็นเป้าหมายของฉัน เริ่มได้ ไปเลย วงล้อ เขารู้ได้ยังไงว่าฉันอยู่ตรงนี้ เป็นไปไม่ได้ ฉันรู้ที่ซ่อนของนายก็เพราะการโจมตีของนายนั่นแหละ และฉันก็ไม่คิดเหมือนกันว่าวงล้อหมุนจะทรงพลังขนาดนี้ Winner The Gallerus King บทที่ 23 ในประวัติศาสตร์ช่วงยุคมืดของมนุษยชาติได้มีอัจฉริยะที่มีความสามารถชื่อลาฟา ในตอนนั้นอาวุธรูนมีการผลิตที่น้อย แต่ลาฟาก็ได้สร้างอาวุธขึ้นมาเอง และเป็นอาวุธที่ดีที่สุดต่างจากอาวุธอื่นๆที่ผ่านมา แต่เดิมเขาเป็นนักรบธรรมดา เขาไม่มีความสามารถแม้กระทั่งพลังวิญญาณ ไม่นานสัตว์ร้ายก็ได้ล้อมเมืองของเขา และได้ทำลายเมืองของเขา สัตว์ร้ายได้ฆ่าลูกและภรรยาของเขาในการโจมตีครั้งนั้น ตั้งแต่นั้นมาลาฟาก็ได้หายไป เวลาไม่นานนักสัตว์ร้ายก็ได้ปรากฏตัวขึ้นที่เมืองวินเทอร์ มนุษยชาติก็ได้แต่งตั้งคนที่จะปกป้องเมืองของตน แต่ในช่วงเวลานั้นมนุษยชาติก็ไม่สามารถต้านทานได้ และการต่อสู้ก็ได้รุนแรงขึ้น และก็ยังมีสัตว์ร้ายกลายพันธุ์ยังเหลือรอดจำนวนมาก อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาที่สิ้นหวัง ลาฟาก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ช่วงน้ำขึ้นน้ำลงเขาก็ได้เดินเข้าไปหาสัตว์ร้ายกลายพันธุ์เพียงลำพัง ในช่วงเวลานั้นเขาไม่พูดอะไรแต่ โอ้ เรื่องทั้งหมดเป็นการต่อสู้ในตำนาน และได้เล่ากันต่อๆมาโดยมนุษย์ ลาฟาได้กำจัดสัตว์ร้ายทั้งหมดด้วยอาวุธคู่ของเขา ทำให้อาวุธของเขาได้ถูกเรียกว่า วงล้อไขว้ของลาฟา หลังจากนั้นลาฟาก็ออกจากสงคราม แล้วก็ได้หายตัวไปอีกครั้ง ทั้งหมดเป็นตำนานของเขา จึงมีคนพยายามเลียนแบบอาวุธของเขา และพยายามใช้แต่ก็ไม่มีใครทำสำเร็จ สรุปว่าอาวุธชิ้นนี้เป็นอาวุธในตำนานสินะ ฉันกำลังจะบอกหมาดงให้รับสิ่งนี้พอดีเลย ดังนั้นอาวุธนี้มันควบคุมยากมาก คุณไม่ควรใช้ในอาคารนะ หวังจง ฉันขอแนะนำให้เอาอาวุธชิ้นนี้ไปเก็บที่พิพิธภัณฑ์ซะ อย่าเอามาทำลายอาคาร ห้องประธานใหม่กำลังจะล่มสลายแล้วนะ ขอโทษ ฉันจะไม่ใช้มันในอาคารอีกแล้ว รุ่นพี่ อาวุธชิ้นนี้เป็นอาวุธที่น่าสนใจมาก อย่างไรก็ตามมันไม่คุ้มค่าที่จะใช้เวลากับมันมากเกินไป เพราะมันใช้งานยาก ฉันรู้แล้วขอบคุณที่เตือนนะ ฉันแค่อยากรู้วิธีการทำงานของอาวุธนี้เท่านั้นแหละ มันยังมีอะไรอีกมากมายในวงล้อหมุน โอเค คาบเรียนกำลังจะเริ่มแล้ว งั้นเดี๋ยวฉันโทรหาใครบางคนมาซ่อมละกัน รุ่นพี่ก็ผมขอตัวก่อนนะครับ หากใช้อย่างเหมาะสมอาจจะเป็นอะไรที่เกินจินตนาการได้ ฉันไม่สามารถละสายตามาจากมันได้เลย บทที่ 24 ฮ่า การซ่อมคงเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราควรจะทำสินะ แล้วอย่าทำเช่นนี้ในอาคารอีกโอเคไหม ฉันรู้แล้ว ฉันรู้แล้ว เรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว ฉันไม่รู้จริงๆว่ามันมีพลังมากแค่ไหน มิมิได้พูดว่าพื้นที่นี้มีไว้สำหรับพวกเราก็จริง แต่ถ้าอยากจะเข้าใช้เป็นคนแรกก็ต้องขอท่านสกาเลตก่อนละกัน ฉันจำได้ตอนที่นายได้ไปสวนสนุกและได้ขึ้นชิงช้าสวรรค์ด้วยกัน ฉันอยากรู้ว่านายคุยอะไรกันบ้าง ไม่มีอะไรมาก พวกเราเพียงให้การสนับสนุนกัน และฝึกซ้อมเท่านั้นแหละ โอ้ บอกความจริงกับฉันมาซะ นายชอบเธอหรือเปล่า ไม่มีทางหรอก เสร็จละ ฉันขอกลับก่อนละกัน ดูแลตัวเองด้วยล่ะ เฮ้อ ซิมบายังไม่ตื่นขึ้นมา สิ่งสำคัญอันดับแรกในตอนนี้ คือประหยัดพลังวิญญาณให้มากพอสำหรับล้อรูเล็ต ฉันจะได้คืนพลังให้กับซิมบา สียังไม่แห้ง ดูท่าฉันจะต้องไปใช้ที่สาธารณะสินะ แสงห้องแรงโน้มถ่วงยังเปิดอยู่เลย นี่ก็ดึกแล้วคงจะไม่ใช่เกณฑ์สินะ สวัสดี นี่มัน วิชาดาบ ช่างสวยงาม เฮ้ ฉันไม่คิดว่าที่ไทจินจะมีคนมาฝึกซ้อมตอนช่วงเวลาดึกๆแบบนี้ด้วย ต้องขอโทษจริงๆที่ใช้สถานที่ของคุณ สวัสดี ฉันชื่อหวังจง คุณช่วยเป็นแฟนกับฉันได้ไหม ฮ่าฮ่า เกิดอะไรขึ้น มันน่าขำตรงไหนเหรอ ไม่ไม่ คุณอย่าเพิ่งเข้าใจผิด ฉันแค่ชอบคนที่ซื่อสัตย์กับตัวเอง แต่ ถ้าอยากเป็นแฟนกับฉัน คุณจะต้องแข็งแกร่งกว่าฉัน ด้วยวิธีนี้เนี่ยเหรอ เฮ้เฮ้ คุณจะสื่อความหมายอะไรกัน อย่าประเมินฉันต่ำ ฉันแข็งแกร่งจริงๆ เมื่อได้รับเกียรตินี้ ฉันคงต้องไปกันเถอะ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Battle Frenzy ตอนที่ 19-24 นะครับ ค้างกันน่าดูเลยนะครับ โอ้ตั้งนานนางเอกกว่าจะออกมานะครับ ก็ขอชี้แจงนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องจักรพรรดิเย่นะครับ ก็อยากจะสอบถามคนดูว่าผมอยากจะถาม2เรื่องคือจะให้ผมทำจักรพรรดิเย่ต่อไหม ถ้าจะให้ผมทำจักรพรรดิเย่ต่อนะครับ ก็ต้องรอเพจแปลจนกว่าตอนล่าสุดที่ผมเคยแปลผมเคยอ่านให้นะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมเอาในกลุ่มมาลงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็ถ้าจะให้ลงจักรพรรดิเย่ก็ต้องรอนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ หรือว่าถ้าไม่ให้ทำก็บอกได้นะครับ แล้วก็ช่วงเวลาที่รอนี้ผมจะเอาเรื่องใหม่มาลงให้นะครับ รอจักรพรรดิเย่นะครับ งั้นก็ขอบคุณที่รับชมครับ